พี่เริ่มนะเงียบๆหน่อยนะ คืออยากจะฝากอะไรให้ ป๋าลําเพยครับ พี่เสครับ
พี่เอาพูดกันครับ
ครับ อยากจะฝากอะไร
ความดีไงความดีงาม
ต่อครับผม
สัตว์ชั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา สั้นๆ
แต่ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยากจะฝาก ให้ป๋าลําเพย
เอาเนื้อเลยพี่เอาเนื้อเลย
ครับครับ
ผมยังพูดไปแล้วพี่
พูดไปทุกคนแล้วครับพูดไปทุกคนแล้ว เดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีกต้องไปตัดต่ออีกพี่
ไม่ได้จดสคริปต์มานะ
เฮ้ย
นี่แหละเป็นปัญหาเลย
ถ่ายมานี่ที ไปถ่ายในตู้เย็นนั่นน่ะ
ถ้าร้องเพลงแทนใจได้ใช่ไหม
พี่เส เอาสักหน่อยได้ไหม
ไม่ถนัดแต่ร้องเพลงอะได้
หนูร้องเพลงอวยพร
เพราะว่าซีดีนี้จะทำเป็นที่ระลึกเลย
เนียบรุ่น
เอาไปแปลงเป็นไฟล์ซีดีไง ผมจะตัดต่อเอง
ต่อไปพี่เสผมก็ทำให้เหมือนกันนะครับ พี่แอบไปไม่ได้แอบไม่ได้แอบไม่ได้
ไม่
เขารู้จักบ้านอยู่แล้วแอบไม่ได้
เดี๋ยวไป
ยังไงก็ทำเนียบรุ่นนะ ก็ต้อง
ถามแล้วกันนะรู้สึกยังไง
คาน
ที่การ
ขาเตะแข่งกันมาแล้ว
สิ้นเกษียณของป๋าลําเพยเนี่ย รู้สึกยังไง มัน ไม่มีคนทำงานเลยไง
บอกว่าให้ถ่ายตรงหน่อยไปถ่ายตู้เย็น เนี่ย
รู้สึกเป็นห่วงคนที่ถือกล้อง
ชักมือสั่นแล้วน่ะ
อ่ะแค่นี้ก็พอนะ